สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai วันนี้เรามีชุดหูฟังราคาประหยัดจากทาง FiiO รุ่นใหม่ล่าสุดทิ้งท้ายปี 2023 นี้ มาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันกับ FiiO JD1 รายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ FiiO JD1 เป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor Driver Dynamic เดี่ยว ด้านในตัวหูฟังจะประกอบด้วย Driver Dynamic ขนาด 10 มิลลิเมตรที่ทาง FiiO ได้ทำการปรับจูน โดยภายในตัว Driver จะประกอบด้วย Diaphragm แบบ LCP หรือชื่อเต็ม Liquid Crystal Polymer ที่จะตอบสนองย่านความถี่ของเสียงได้อย่างรวดเร็ว โดยจะทำงานคู่กับชุดแม่เหล็กคู่ทำให้สามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน โดยทาง FiiO ได้ออกแบบโครงสร้างของตัวหูฟัง ให้มีรูระบายอากาศ เพื่อที่จะรองรับการระบายแรงขับของตัว driver ที่ขับออกมา และเสริมเนื้อเบสให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยในส่วนของการออกแบบตัวชุดหูฟัง FiiO JD1 ตัว body หูฟังขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี 3 มิติ ใสทึบมองเห็น driver ลางๆ โดยด้านหน้าตัวหูฟังนะครับจะเป็นวัสดุโลหะเงาวาว โดยตัวหูฟังครับมาพร้อมขั้วสัญญาณแบบ 2 pin ขนาด 0.78 มิลลิเมตรทำให้เราสามารถถอดสายและอัปเกรดสายสัญญาณได้ โดยท่อนำเสียงจะเป็นวัสดุโลหะ ในส่วนของสายสัญญาณที่ทาง FiiO ได้ให้มา เป็นสายสัญญาณแบบ 2 pin ขนาด 0.78 มิลลิเมตรที่เนื้อทองแดงเป็นแบบ OFC ตัวสายหุ้มด้วยวัสดุยางเกรดคุณภาพ ทนทานต่อการใช้งาน ตัวสายมาพร้อมชุดไมโครโฟนในตัวทำให้สามารถควบคุมการเล่นเพลง และรับสายโทรศัพท์ได้เมื่อใช้งานร่วมกับมือถือ โดยจะมาพร้อมกับหัวสัญญาณชุบทองขนาดมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตรโดยจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกัน 2 สีนะครับ ได้แก่สีดำและสีเงิน ได้เวลามาแกะกล่อง FiiO JD1 กันแล้วครับ มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง เมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับเราก็จะเจอกับตัวชุดหูฟัง FiiO JD1 อยู่ภายในกล่อง เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวหูฟังกันก่อน เมื่อได้ลองจับ FiiO JD1 เป็นครั้งแรก อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยคือตัวหูฟังมีน้ำหนักเบา ผิวสัมผัสของตัว body หูฟังเรียบเนียน ตัว body หูฟังมีความใสทำให้มองเห็นตัว driver ภายในหูฟังได้อย่างชัดเจน ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ ก็จะมีสายสัญญาณที่มาพร้อมกับไมโครโฟนในตัวสายทำให้ใช้งานได้อย่างสะดวก รวมไปถึงชุดจุกหูฟังเนื้อซิลิโคนอีกหนึ่งชุด และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ FiiO JD1 แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่า อุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น ในส่วนของแนวเสียง FiiO JD1 เนื้อเบสมีมวลกระชับ Impact แรงปะทะกำลังดี เนื้อเบสลงได้ลึกคืนตัวไว dynamic จากเสียงกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ และไม่ไปรบกวนในย่านอื่น ด้านเสียงแหลมนำดึงรายละเอียดเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมนลากไปได้ไกล ในด้านเสียงร้องมีความชัดเจน ออกในโทนอุ่น เนื้อเสียงมีความใสเป็นธรรมชาติ ด้านเวทีเสียงมีความกว้างและความลึกพอๆกัน โดยการแยกชิ้นดนตรีทำออกมาได้อย่างมีมิติ และมีความสมดุลกันในทุกย่าน โดยรวมนะครับ FiiO JD1 เป็นชุดหูฟัง in-ear ราคาเบากระเป๋า ที่หากเพื่อนๆกำลังมองหาชุดหูฟังในราคาเบาๆ แนวเสียงเข้าถึงได้ง่าย รองรับการฟังเพลงได้แทบทุกแนว แถมยังรองรับการเปลี่ยนสายสัญญาณได้ ผมเชื่อว่า FiiO JD1 จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ในราคาหลักร้อยที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับการ REVIEW FiiO JD1 ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง หรือใครที่ได้ลองแล้ว รู้สึกยังไงกับคุณภาพเสียง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ